งามรู้ดูมีเสน่ห์ตามแบบลิเกของไทยโบราณมาถึงยุคใหม่เครื่องแต่งกายของนางลิเก กระโปรงรัดเชฟเอวเว้าเสื้อแขนสั้นยาวก็มีเกาะอกดีไซน์สวยดีปักเพชรหลากสีแวววาวเครื่องประดับต้นแขนข้อมือแหวนเพชรสร้อยคอสั้นยาวเป็นชุดราตรีแบบยาวชวนเย้านางเอกลิเก กระโปรงรัดรูปแบบสุ่มรัดกุมช่วงเอวตามทรง ดามเหล็กไว้เพื่อขึ้นโครงแบบทรงกระโปรงสุ่มบาน ล้วนแต่แตกต่างกันไป นางร้ายนางตลกลิเก ตามแบบที่คงเสน่ห์โกเกลิเกของไทย วันนี้จะมาพูดถึงวิธีแต่งกายของนางลิเกไม่ว่านางเอกหรือนางร้ายสวมใส่และดูมีเสน่ห์หลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จสรรพก็พอกตัวไม่ลังเลจะได้ไม่ต้องมาเซว่าชุดมันเปื้อนและใส่ไม่สวยไง อ๋อนำแป้งผสมน้ำผสมให้เข้ากันพอกหน้าหลังให้ทั่วทั้งตัวไปเรื่องของสีแป้งก็ควรระวังในเรื่องของการใช้เป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจให้เข้ากับผิวแล้วมันจะดูดี มาถึงขั้นตอนการใส่ชุดสิ่งสำคัญต้องใส่รัดรูปเข้าเอวพอดีมีราศีกระโปรงแบบบานต้องใส่โครงเหล็กหลังจากพอกตัวทันทีและสวมชุดทับอีกทีตามแบบที่ถูกควรปฏิบัติไป ตามด้วยสร้อยเพชรเม็ดโตเครื่องประดับสุดโก้ต้นแขนแหวนเพชรข้อมือสวมกำไลงามพร้อมจรดทุกขั้นตอนสีวิไลตามแบบและยุคสมัยเป็นการแต่งกายของนางลิเก แต่งตัวงดงามสมเป็นกุลสตรีงามพร้อมราศีไม่มีผู้ใดมาเทียมรัดรูปแบบบ้านชุดงามไม่มีใครเคียงเครื่องทรงเพชรเกรียงงามเทียงแบบนางลิเก